4 ประตูเกียร์ออโต้แต่งหล่อแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น e พัทด้วยนะครับ e พัทก็จะได้ไฟหน้าแบบนี้เลย ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะฮะรถปี 2019 นะครับ ใส่โป่งล้อของใหม่เข้าไปหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาล้อของตัวมิดนะครับ ตัวมิดตัวปี 22 23 เลยนะครับ มาใส่เลยนะครับแล้ว มาดูภายในนะเลขไมล์คันนี้นะครับ 100,000 กิโล 100,000 กิโลแท้นะครับเฮียหมูเอารถเข้าศูนย์บริการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ เลขไมล์ 100,000 กิโลแต่ค่าตัวเบาๆนะครับคันนี้มาดูรอบคันก่อนนะครับตกแต่งโดยใส่ roll bar เพิ่มเติมเข้าไปนะครับคิ้วโป่งล้อมีมาให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัว e พัทนะครับ มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูรอบคัน ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ติดสติกเกอร์ GR เข้าไปหล่อๆแบบนี้เลย ราคาค่าตัวคันนี้นะครับอยู่แค่ 580,000 บาทเท่านั้นนะครับ คุณได้ออโต้ตัว E ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มองหา r e v o 4 ประตูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ย หรือตัวสูงแคปเตี้ยแคปสูงเฮียหมูมีหมดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 เลขไมล์ 100,000 โลค่าตัว 580,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถของเรานะครับอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หล่อๆแบบนี้เฮียหมูจัดให้เหมือนเดิมนะครับ